สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tower Defense Simulator นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นนะฮะ นั่นก็คือตัวละครอย่าง Commando Resale นะฮะ เป็นตัวละครที่เพิ่งขายครั้งแรกเว้ย oh my god เลยดังนั้นกูก็เลยจ่าย แปดร้อย Robux เพื่อมารีวิวนะฮะ นี่จะซื้อตรงไหนได้ เอ้ย เอ่อ import ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ แปดร้อย oh my god โอเคด่านที่ผมเลือกก็จะเป็นพอร์ตแลนด์แล้วกันนะฮะคราวนี้ เดี๋ยวผมจะวาง Gladiator กันไว้อีกสองตัวก่อนนะฮะ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องเอ่อวาง Gladiator ไปสองตัวนะฮะ buff buff ดี เจ ของ Commander กันก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค นี่นะเป็นหน้าตาของคอมมานโดนะฮะเขาจะตีแบบนี้นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวออกไปดิ ไอ้สองคนนี้ออกไป เนี่ยคอมมานโด ยิงปืน โอ้คนคอนะฮะ โอ้โอ้เออซึ่งคอมมานโดเนี่ยเป็นตัวละครอีเวนต์จากโอ้แล้วนี่ ซึ่งตัวของเขานะครับจะมีราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โอ้ตัว Excel ช่วยด้วยครับ Excel เพราะความเร่งรีบนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะวางคอมมานโดไว้ตรงนี้สักตัวแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันจะไม่ได้รับ buff ดี เจ นะฮะผม อ่า นี่ โอเค ขั้นแรกนะฮะ เก้าร้อยสามสิบห้า damage จาก หก ไป แปด นะฮะ แล้วก็อัปเกรด boost นะครับ ยิงจากทีละสองนะกลายเป็นสามนะฮะ อัพเลย แล้วก็ไอตัวนี้อัพไปด้วย โอ้โห damage โคตรน้อยนะฮะ โอเค นี่นะก็จะเป็นในรูปร่างของเวลสองนะฮะ จะเห็นได้ว่า เออ กูไม่เห็นอะไรเลย โอเค เรามาดูขั้นต่อไปนะฮะ ที่นี่มาเรา สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มระยะมา หนึ่งจุดห้า damage กลายเป็น สิบ อัปเกรด boost จากยิงสามทีละสามกลายเป็นห้าทีละห้า แล้วก็ reload เวลาจะใช้กลาย สองจุดห้า กลายเป็น สาม วินะฮะเนี่ย ไอ reload เนี่ย เอ้ยแล้วเอาไปเลย โอเค ซึ่งด้าน ดี เจ ก็จะกลายเป็น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะฮะ เอาไปเลย โอ้โหเห็นแล้ว โอ้โห หน้าตาเขาจะแบบเป็นหมวกอวกาศเลยนะฮะ ว้าว โอ้ เราเห็นหัวเขาด้วย โอเค ขั้นต่อไปเลยนะฮะ ขั้นต่อไปเขาจะตี ศูนย์จุดสามห้า แล้วก็ระยะจะเพิ่มเป็น สิบห้า แล้วก็เออ damage กลายเป็น สิบห้า อัปเกรด boost นะฮะ ยิงทีละหกนัดต่อไปนะฮะ แล้วก็ไพรคืออะไรวะ เออหนึ่งเอ้ย อ๋อ อันนี้เป็น missile หรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ missile ด้านล่าง reload time จาก สอง วิกลายเป็น หนึ่งจุดห้า นะฮะ แล้วก็มีเพิ่ม missile มา damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า stun หนึ่งจุดสองห้า วิเลยนะเว้ย ระยะระเบิด สี่ แล้วก็ cooldown ยี่สิบ วิต่อหนึ่งลูกนะฮะ อัปเกรดไปเลย แปดพันห้าร้อย ต่อไป แบบ ดี เจ เจ็ดพันสองร้อยแอะ missile เรามาดูหน่อยดิ missile นะฮะมันสามารถเรียกได้แค่ในระยะของเขานะฮะนอกระยะไม่ได้ โอเคซึ่ง missile ของเขานะครับเราสามารถยิงอัดไปได้เลยนะฮะไหนดูตันดิ นี่ไงตัน โอ้โคตรสั้นเออซึ่งถ้าที่ผมสังเกตนะฮะ missile นี่สามารถเราอัดพื้นได้นะฮะอย่าไปอัดซอมบี้นะฮะนี่ฮะเป็นไง ใครเดินมามึงตายอ่ะมึงจะนานไปแล้ววางอัดพื้น ได้เดี๋ยวเหยียบดิ พี่เดี๋ยวเหยียบดิ เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงหยุดยิงก่อน เฮ้ยนี่ไง เอ๊ะอ่าฮะเหมือนว่านะฮะเขาจะตีล่องหนตัวบินและก็เอ่อ กับเหล็กไม่ได้เลยนะฮะตัวกลางนะอย่าไปหาเล่นนะฮะตัวโคตรไก่นะฮะเรามาดูขั้นต่อไปเลย ขั้นต่อไปนะฮะ Detect เอ่อ ยิงจาก ศูนย์จุดสาม กลายเป็น ศูนย์จุดสาม วินะฮะแล้วก็ระยะเพิ่มมากลายเป็น สิบเจ็ด แล้วก็ damage เพิ่มมาหนึ่งแล้วก็ missile สามารถยิงได้สี่อันนะเอ้ย stack ได้สี่อันนะฮะแล้วก็อัปเกรด Brute นะฮะยิง ยิงรัวๆกลายเป็นสิบนัดนะฮะแล้วก็ Brute cooldown ยิงทีละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ reload time จะกลายเป็นเอ้ยกระสุนเขาเพิ่มด้วยเนี่ยนะเฮ้ยผมลืมสังเกตเดี๋ยวไปสังเกตใหม่อีกรอบแล้วกันนะฮะ reload time จะกลายเป็น หนึ่งจุดสองห้า นะฮะแล้วก็ missile upgrade missile จะกลายเป็นสี่ stun time จะกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะหกนะฮะระเบิดระยะระเบิดหรือระยะปล่อย missile ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคซึ่ง cooldown ก็จะสิบวิต่อหนึ่งลูกเลยนะฮะอันนั้นล่างสุดก็เลย Really cool armor มี ไอ้นี่เพิ่มมาทำไมเนี่ยอัปเกรดเกราะที่โคตรเจ๋งนะฮะ บางทีนั่นอาจจะไม่ได้ เอามาจาก Area ห้าสิบเอ็ด บางทีนั่นอาจจะไม่ได้เอามาจาก Area ห้าสิบเอ็ดนะฮะ เอ่ออืม เอามาเลย อ่านี่นะฮะโอ้หน้าตาเขาก็เท่อยู่นะฮะแต่เขาไม่น่าจะเอาจาก Area ห้าสิบเอ็ดนะฮะ ก็ซึ่งคอมมานโดนะสามารถวางได้แปดตัวเลยนะฮะโอเคโอเค เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอโหลดก่อนรอโหลดก่อนแอมโมเทิร์นแอมโมเทิร์นเดี๋ยวมึงเจอกู แอมโมเทิร์นแป๊บนึง โอ้ โอ้ my god กระทืบมาโอ้แย่แล้วอุ้ยคอมมานโดคอมมานโดอัดอัดคอมมานโด อัดมันเร็ว เฮ้ยมึงโดนตันอยู่มึงหลอกกูได้นะซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นหน้าตาเต็มๆของคอมมานโดเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าโอ้ my god เท่มากครับ อันนี้ก็เป็นแอนิเมชันไม่หยุดหยุดยิงของเขาด้วยนะฮะ ถือว่าเจ๋งมากๆนะฮะ ซึ่งโมเติลก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เออซึ่งไอ้บอสเชนนี้น่าจะโดน rework ในอีกไม่นานนะฮะ ก็เตรียมตัวรับชะตากรรมนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ รีบฟาร์มตอนนี้ก่อนเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของคอมมานโดแล้วนะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ